สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาพบกับรถที่เป็นต้องบอกว่ารถคันนี้ผมมีชีวประวัติกับรถคันนี้ค่อนข้างยาวนานนะครับเป็นโคโรนานะครับผมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับรถคันนี้เป็นรถเกียร์แมนนวลนะครับเป็นรถของอาจารย์นะครับที่ตั้งแต่ผมเรียนสมัยมัธยมมานะครับจากโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับผมซึ่งวันนี้อาจารย์ก็อยากจะเปลี่ยนรถเราก็เลยอยากจะ นำเสนอให้กับคนที่จะครอบครองรถโคโรนาหรือเป็นรถที่มีความต้องการตั้งแต่สมัยก่อนนะเพราะปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมากแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นรถเกียร์แมนนวลนะครับเป็นรถเกียร์แมนนวลหมดปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกหรือการใช้งานเกียร์ออโต้ที่หมดอายุนะครับ คราวนี้ขออนุญาตเปิดราคานะครับผมอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับต่อรองได้นะผมถ้าชอบสำหรับรถคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนะครับมาครับผมจะพามาชมนะครับผมเบื้องต้นต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่า ทะเบียนหกเก้าสี่อันนี้เราไม่ได้ให้นะครับผมคันนี้เป็นโคโรนาปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับใส่กันชนของตัว เอ็กซ์ เอ นะครับมันเลยทำให้ดู โฉมมันอาจจะดู ไม่ไม่ได้ตรงกับโคโรนาตรงปีนะครับ ล้อยางนี่ยังเป็นล้อเดิมของตัวรถนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาเก็บรถรุ่นนี้นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะนี่เห็นไหม ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็สีเนี่ยทำใหม่ทั้งคันเป็นสีแดงนะครับ ก็วันนี้ฝนตกไปปล่อยนิดนึงก็เลย มีคราบน้ำฝนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพราะว่า รถคันนี้ ต้องบอกว่าเก็บกิฟไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับผมการันตีเพราะว่า อาจารย์ของผมเนี่ยใช้มา ระยะเวลาผมเห็นรถคันนี้มา น่าจะมีประมาณยี่สิบปีนะครับสำหรับรถคันนี้ที่ผมเห็นมาสีนี่เก็บ ตามสภาพเลยนะครับก็คือ ว่ายังไงถ้าใครชอบรถสีแดงอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ ก็คือมาแดง แดงหมด ทั้งคันนะครับสี ก็ ตีว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอย่างเงี้ยอ่าตรงนี้เราก็มีสีแตกนิดหน่อยนะครับอ่านิดนึงตามสภาพการใช้งานแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยรอบข้างเนี่ยครับก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ รถติดแก๊ส แอล พี จี นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพเครื่องยนต์นะครับผม อ่าผมพาไปดูข้างใน อ่าเปิดประตูมาดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็น แผงประตูสีแดงนะครับพร้อมกับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับแดงดำนะครับ นี่สภาพ ถือว่าดีเลยแหละถ้าเทียบกับอายุรถนะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะมี โอเคมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เป็นปัญหานะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า มาดูที่หน้าปัด ชื่อ เลขไมล์นะครับผมเลขไมล์แท้เลยนะครับ หกแสนสามหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าเครื่องให้ดูนะครับ รถนี่อายุงานก็ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ลบเอาก็ หลายปีอยู่นะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ โอเค มาเดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังด้วย โอเคนะครับ นี่คือเบาะหลัง สภาพเบาะนี่คือ ตีไปเลยนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับ ผ้าหลังคานะครับ สวยกริบ สวยกริบนะครับ อ่ะ ผมพาดู นี่ ก็รถทำสีแดงมานะครับ แต่ว่าผมกล้าการันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ สำหรับรถคันนี้ ก็ อายุรถก็ตาม ตามระยะเวลานะครับ มันก็จะมีสึกหรอนะครับ ตามกาลเวลา แต่สำหรับคนที่หารถรุ่นนี้นะครับ หรือต้องการที่จะ อ่า อย่างรอยหลังคานี่ก็จะมีสีแตกนิดหน่อย อ่า ผมว่าบอกตามสภาพที่เห็นเลยนะ เราจะ ได้ไม่เสียเวลากันทั้งผู้ซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูหน้ารถ ผมพามาดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ก็โอเค อาจจะไม่ได้ล้างมานะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี นะครับผม สภาพก็ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีอะไรนะ ที่ผมดูไม่ได้มีเยิ้มหนักอะไรนะครับ ก็แค่ อายุตามอายุงานนะครับ ก็มีบางอย่างอย่างพวกปั๊มคลัตช์หรือปั๊มเบรกเงี้ย อันนี้ก็มีเปลี่ยนใหม่นะครับ หม้อต้มนี่ใหม่นะครับ รถติดแก๊สนะครับ แต่ว่า ระบบแก๊สทุกอย่างก็คือเปลี่ยนตามอายุการใช้งานเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาสตาร์ทให้ดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติดสบายๆเลยนะครับ อ่า หลังจากสตาร์ทแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพามาฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องก็จะเงียบ ไม่มีเสียงวาล์วเคก ไม่มีเสียงวาล์วเคกใดๆนะครับ สายพงสายพานปกตินะครับ อ่า ผมพามาดูการน้ำมัน ควันไม่ขึ้นนะครับ ก็คือว่าง่ายถึงรถจะมีอายุงานที่นาน แล้วก็มี มีระยะกิโลเมตรที่ เยอะนะครับ แต่ผมการันตีว่ารถคันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้ย้อมแมวขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ให้ดูตามสภาพเลยว่าไม่มีควันออกจากห้องเครื่องนะครับ ก็คือ น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนตามระยะนะครับ ทุกอย่าง กล้าการันตีนะครับผมก็โอเคอาจจะไม่ได้ล้างสวยกิฟนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าใครได้ไปก็คุ้มๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังหน่อย โอเคครับผมด้านหลังก็จะมีถังแก๊สนะครับ เป็นเราไม่ติดตัวนั้นเราติดเป็นแคปซูลเลยนะครับขับระยะทางไกลก็สบายๆนะครับผม
มีซับ
ครับอ่ามีเครื่องเสียงด้วยนะครับ โอเค ด้านหลังคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมรถปีนี้ถือว่าสภาพดีเลยแหละ ถ้าเทียบกับอายุปีนะครับ โอเคครับปิดได้ครับผม โอเค โอเค ก็เดี๋ยวเราพาไปลองขี่กันดูนะครับผม ผมจะพาไปขับกับโคโรนาคันนี้นะครับอ่าก็เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสายเกียร์มือนะครับ ก็ถูกใจได้เลย เพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของเกียร์ออโต้ที่จะเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้เราเปิดยังไงครูอ่าโอเค โอ้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นกริบครับผม อย่างที่บอกนะครับ ถึงเลขไมล์เยอะนะครับ แต่เช็คดูเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีควันไหลไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ กล้าการันตีนะครับว่ารถเนี่ย เครื่องสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะครับ แล้วในตระกูลของ Toyota เนี่ยครับ สี่ เอ เอฟ อี เนี่ยเป็นเครื่องที่ทนอยู่แล้วนะครับ ใครๆก็รู้ว่าเครื่อง Toyota กับการโดนแก๊สเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหามากเหมือนของ Honda นะครับ นี้พวงมาลัยก็ไม่มีเสียงแหลกอะไรไม่ดังนะครับ ช่วงล่างปุ๊บขึ้นลูกระนาด ไม่มีเสียงอะไรให้กังวลใจนะครับผมสำหรับผมขับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะ ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นรถที่มีอายุเยอะตามปีรถเลยนะครับ ก็เหมือนขับกระบะที่บ้าน แล้วก็เกียร์นี่เข้าง่ายนะครับ ลื่นๆ ไม่มีขัดไม่มีอะไร โอเคผมจะไปขับสบายๆครับผมไม่มีปัญหานะครับไปทางนี้ดีกว่านะวนออก
เออ
โรงพยาบาลดีกว่าโอเค Smooth นะครับ ทุกอย่างความร้อนก็ไม่ได้ heat ไม่ได้อะไรนะครับ สำหรับใครที่หาโคโรนารุ่นนี้นะครับ ผม กล้าการันตีนะครับว่า คันนี้เป็นคันที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆคันหนึ่งนะครับ พอคันล้อทุกอย่างอะไรก็คือเป็นของเดิมหมดนะครับ ไม่ใช่รถวัยรุ่นเอาไปซิ่งแล้วอะไรยังไงนะครับ ก็คือเป็นรถของคุณครูของผมเนี่ยครับ แล้วก็ ผมเนี่ยเห็นรถคันนี้มาเนี่ยน่าจะมีร่วมประมาณมากกว่า สิบห้า ปีอะครับ แล้วก็ตอน สมัย วัยเด็กก็ได้นั่งรถคันนี้ครับ ไปออกค่ายออกแคมป์สนุกมากครับ ผมค่อนข้าง ผูกพันกับรถคันนี้ระดับหนึ่งเลยครับผม เบรกดีนะครับ ทุกอย่างค่อนข้าง perfect เลยละไม่มีอะไร ติดขัด ระบบไฟไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้ครบนะครับ มีกล้องมองหลังด้วย <laughs> กล้องบันทึกอ่าให้รถเข้าไปก่อน เครื่องยนต์นี่ปกติมากๆนะครับ เราขับรอบก็ไม่อืดไม่อะไร แถมเหยียบพุ่งซะอีกนะครับ ในความรู้สึก การตกหลุมการเข้าโค้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสียงช่วงล่างไม่ดังไม่อะไรทั้งนั้น ก็จอดติดไฟแดงนะครับ รอบเครื่องไม่ตกนะครับ ไม่มีกระพือไม่มีตกนะครับ นานๆทีจะมีนะครับสำหรับรถที่เป็น ตัวเบนซินและเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่คนขับออโต้นะครับ อ่าผมลองเปลี่ยนเกียร์ให้ดูปึ๊บเกียร์สอง โอ้โห ถือว่าอัตราเร่งเนี่ยดีเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหนึ่งจุดเท่าไหร่ครับครู
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าเหรอ อ๋อ แต่วิ่งดีนะ วิ่งดีเลย โอเค เราก็พามาขับนะครับหอมปากหอมคอนะครับเนี่ยขึ้นลูกระนาดนะครับปุ๊บ อ่ะเห็นไหมไม่มีเสียงนะครับ ถือว่าครูผมเนี่ยเขารักษาของดีเยี่ยมอยู่แล้วครับ ครับผมสำหรับใครที่หาโคโรนาปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ ก็ บอกเลยว่า สภาพเครื่องช่วงล่างนะครับ เกียร์ทุกอย่างค่อนข้าง perfect นะครับ ไปเก็บงานนิดๆหน่อยๆที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ตามเบอร์แล้วก็ contact ที่ผมลงไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ